อาการของคนไข้ ยังเหมือนเดิมครับที่จริงแล้วโรคแบบนี้หมอแนะนำว่าควรเลิกรักษาไปจะดีกว่าครับ เพราะว่าโอกาสฟื้นตัวน่ะมันน้อยมากจริงๆครับ
หมอจางคะ ถึงจะมีหวังแค่เล็กน้อย ฉันก็จะไม่ยอมแพ้
3 ปีที่ผ่านมาทุกสิ่งอย่างที่คุณทุ่มเทผมเห็นหมดนะ ผมซาบซึ้งมากจริงๆถ้าคุณไม่อยากยอมแพ้จริงๆแล้วก็ช่วงนี้มียาใหม่ตัวหนึ่ง บางทีอาจจะช่วยเขาได้แต่ว่าราคามันสูงมาก
หมอจาง ไม่ว่าจะเท่าไหร่ฉันก็จะพยายามค่ะ ขอร้องละช่วยฉันด้วยเถอะ
เข็มละ5 ล้านบาทเลยนะ
ขอเวลาฉันอีกหน่อยนะ ฉันจะต้องหามาให้ได้
คุณไม่มีงานเงินเก็บก็ไม่มีเวลาแค่นี้คุณจะไปหาเงินมาจากไหน พยาบาลพูดกันว่าการรักษาครั้งนี้ คุณยังต้องขายเลือดเพื่อหาเงินมา
ฉันร่างกายแข็งแรงดีค่ะ ขายเลือดนิดหน่อยไม่เป็นอะไรหรอก แต่เซียวหยวนเขาจำเป็นต้องรักษาค่ะ
อันนี้เป็นน้ำใจเล็กน้อยจากแผนกของเรา
หมอจางคะฉันรับไว้ไม่ได้ค่ะ
ถึงจะไม่มาก แต่ก็ช่วยกันระดมทุนมาอันนี้คุณอย่าปฏิเสธเลยเอารับไว้เถอะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะหมอจาง
คุณทำให้ผมได้เห็นว่าบนโลกยังมีน้ำใจอยู่และยังมีผู้หญิงดีๆควรรักษาไว้ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องขอบคุณคุณต่างหากล่ะครับ
เซียวหยวน คุณเห็นไหมคะ มีคนมากมายเลยที่กำลังช่วยเหลือเรา พวกเราไม่ยอมแพ้ คุณก็อย่ายอมแพ้เหมือนกันนะ พวกเราจะดีขึ้นแน่นอน
ท่านประธานซูครับท่านประธานซู ท่านประธานซู
ท่านประธาน ท่านประธาน
ประธานซู เทียนกงกรุ๊ปเป็นผู้นำเอกชนทั้งประเทศ แต่ตำแหน่งประธานกลับว่างอยู่ มีข่าวลือว่าตอนนี้คุณต้องการตามหาลูกชาย เพื่อกลับมาเข้ารับตำแหน่งนี้จริงหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วเซียวหยวนหายตัวไป3 ปีแล้ว และฉันก็ยังตามหาเขา ทั้งเทียนกงกรุ๊ปของเรา ก็รอให้เขากลับมาสืบทอดเสมอ
ประธานซู เดี๋ยวก่อน ประธานซูเดี๋ยวก่อนค่ะ
สวัสดีครับคุณนาย
สวัสดีครับคุณนาย
ลูกชายฉันหายตัวไป3 ปีแล้ว ฉันก็ให้ตามหาถึง3 ปีเต็ม และตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนล่ะ เฉินจิว
ครับคุณนาย
3 ปีก่อนลูกชายฉันหายตัวที่เจียงไห่ ตอนนั้นนายรับผิดชอบกลุ่มการเงินที่นั่นพอดี ตอนนี้ฉันจะให้นายกลับไปตามหา ฟังให้ดีล่ะ ต่อให้พลิกแผ่นดินเจียงไห่ ยังไงก็ต้องหาเขาให้เจอ
โปรดวางใจครับ พวกผมจะพยายามให้ถึงที่สุด จะหาคุณชายให้ได้
ไม่ว่าใครก็ตาม ถ้าใครหาลูกฉันเจอ สามีฉันที่เป็นถึงราชาแห่งเป่ยจิ้ง อีกทั้งความมั่งคั่งของเทียนกงกรุ๊ปสามารถสนับสนุนเขาให้ก้าวหน้าสุดๆ แต่ถ้าพวกนายหน้าไหว้หลังหลอกแล้วก็ อย่าหาว่าฉันซูหลง โหดเหี้ยมไร้ปราณี
เต็มที่ให้ถึงที่สุด ตามหาคุณชาย เต็มที่ให้ถึงที่สุด ตามหาคุณชาย
ชาผลไม้ค่ะ ระวังนะคะ ถ้าชอบแล้วก็มาอุดหนุนอีกนะคะ
แน่นอนค่ะ คนแถวนี้น่ะรู้กันหมดเลย คุณหาเงินมารักษาแฟนตั้ง3 ปีลำบากมากเลยสินะ
ก็ไม่ได้ลำบากมากหรอกค่ะ เซียวหยวนนะเขาเป็นแฟนของฉัน ดูแลเขาก็เป็นหน้าที่นะคะ
ผู้หญิงดีๆแบบคุณเนี่ยหายากแล้วนะครับ
จริงด้วย ไปกัน
ได้รับเงินโอน 2,500 บาท อะ ให้มากไปแล้วค่ะ
ช่วยเท่าที่ช่วยได้นะอย่ารังเกียจเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ เซียวหยวน รอให้พวกเราเก็บเงินได้ก่อนฉันจะซื้อยาตัวใหม่ได้แล้ว อีกไม่นานก็หายแล้วนะ
พี่
เซียวรู้ นายมาได้ยังไง
พี่ครับ พี่ทำเพื่อเซียวหยวน วันๆทั้งส่งอาหารทั้งขายชา ต้องลำบากมากมายแล้วเมื่อไหร่ถึงจะจบล่ะ
เซียวรู้ ถ้าจะมาพูดให้พี่ยอมแพ้ นายกลับไปเถอะ
พี่ครับ พี่เป็นคนเรียนเก่ง พี่เคยมีอนาคตสดใส พี่ ทิ้งอนาคตและครอบครัวผู้ชายไร้ค่าคนนี้น่ะเหรอ
พ่อแม่ผิดหวังกับพี่ พวกท่านมีชีวิตที่ดีไม่ได้ ที่พวกท่านไล่พี่ไปมันก็สมควรแล้ว พี่ไม่มีหน้าจะกลับไป แต่พี่ทิ้งเซียวหยวนไม่ได้จริงๆ พ่อแม่ไม่มีพี่ก็ยังมีนาย แต่เซียวหยวนเขามีแค่พี่คนเดียว
พี่ครับ พี่ทำงานมามากมายแล้ว ถ้าพี่ทิ้งเขาก็ไม่มีใครว่าพี่หรอก ทุกคนจะเข้าใจพี่
เซียวหรูนายหยุดพูดเถอะ พี่จะไม่ยอมแพ้ พี่ต้องรักษาเขา นายกลับไปเถอะ พี่ต้องไปส่งอาหารแล้ว
พี่ครับ พี่เก็บไว้เถอะ
นี่ นายเอามาจากไหน
อย่าถามเยอะเลย เราไปก็พอ
ถ้านายไม่อธิบาย ฉันไม่รับหรอกนะ
ในบัตรใบนี้มี5,250,000 250,000เป็นเงินที่ผมเก็บมาทั้งปีส่วนอีก5 ล้าน เป็นเงินที่พ่อขายบ้านในเมืองนะ
พ่อขายบ้านในเมืองไปเหรอ
คิดว่าไงล่ะตั้งแต่ที่พี่ถูกไล่ออกเงินที่ผมส่งให้ทุกเดือนเป็นเงินของพ่อแม่กว่าครึ่ง พ่อเราปากร้ายแต่ใจดีเขาอายที่จะบอกและให้ผมออกหน้าช่วยพี่นะ
แล้วนายล่ะ ขายบ้านไปแล้ว ต่อไปนายจะหาแฟนและแต่งงานยังไง
พี่เป็นพี่คนบนรถเข็นก็คือพี่เขยตอนนี้พวกพี่ลำบากกันมากก็ต้องช่วยพี่ก่อนผมยังแข็งแรงยังทำงานได้ค่อยๆเก็บเงินพี่ครับที่ไล่พี่ไปพ่อพูดด้วยความโกรธ แต่พี่นะไม่ยอมกลับบ้าน พ่อแก่ขึ้นมากเลย วันนี้ก็เป็นวันเกิด60 ปีพี่จะกลับไปเยี่ยมพ่อไหม
ฉันจะไปเดี๋ยวนี้เลย
ปะโถเอ้ย งานเลี้ยงวันเกิดแขกใกล้จะมาถึงแล้วคุณจะไปไหนเหรอ
ไอ้ยาเมื่อวานผมสัญญากับเหล่าอู จะไปช่วยขนอิฐน่ะชั่วโมงเดียวก็กลับ
เมื่อคืนคุณปวดขาทั้งคืนเลยวันนี้เพิ่งจะดีขึ้นหน่อยไม่ไปจะดีกว่าไหม
ไม่เป็นไร เขาให้ตั้ง400เลย เฮ้ยบ้านก็ขายแล้วเงินที่ให้ลูกจะพอไหมก็ไม่รู้ เราต้องหาเงินเพิ่มนั่นแหละเนอะ
พ่อ พ่อคะ พ่อ ลูกกตัญญู ลูกทำไมพ่อแม่ผิดหวัง
อ๋อ
โอ้ชิงชิง
อ๋อเด็กโง่ลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมาเร็ว
เราเป็นครอบครัวจะพูดขอโทษทำไม
พ่อ เมื่อกี้หนูได้ยินพ่อพูดว่า พ่อปวดขาอีกแล้วเหรอคะ
เฮ้ยไม่เป็นไร อาการปวดขาพ่อเป็นมานานแล้วนะ
พ่อ แม่
พ่อคะ แม่คะ เสี่ยวหยวนเขา
อืม เออ เอาไหนๆก็มาแล้ว ก็ให้เขาอยู่เถอะ
ขอบคุณค่ะพ่อ ขอบคุณค่ะแม่
โอ้ยนี่มันบ้านเมืองยากจนอะไรเนี่ย รถยนต์ยังเข้ามาไม่ได้เลย กลิ่นขี้ไก่นี่เหม็นจนทนไม่ไหวเลย
พี่สะใภ้พี่มากันแล้วเหรอ นั่งก่อนเถอะ
เออ มานั่งกันเลย
ไอ้หยา นี่มันอาหารหมูหรือไง เอาของแบบนี้มาเลี้ยงเนี่ยนะ
วันเกิด60 ปีทั้งที จะกินแบบนี้เหรอ ไม่อายบ้างหรือไง
ยาจกจริงๆเลยอ่ะไม่มีใครดีเลย ยังมีหน้ามาเชิญอีก
ตายแล้วไอ้ผักไร้ค่านี่ก็อยู่ด้วยเหรอเนี่ย โธ่เอ้ยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงไม่มีอาหารดีๆกินกันทั้งที่จนอยู่แล้วยังจะรับภาระมาอีกนะโง่ไม่มีใครเกินเลย
คุณพูดเกินไปแล้วนะ
และฉันพูดผิดตรงไหนล่ะล้มเหลวขนาดถึงขั้นต้องขายบ้านมาอยู่ชนบทแถมกินแต่อาหารหมู
ป้า
เสี่ยวหรู พี่สะใภ้ขอโทษเลยจริงๆบ้านเรามีแต่ของกินธรรมดา
จนถึงขั้นนี้แล้วนะยังจะเอาคนพิการมาเลี้ยงกินฟรีอยู่ฟรีอีกเหรอสมองมันจนมากจนโง่ไปหมดแล้วหรือไงคนไร้ค่าแบบนี้ยังไม่รีบไล่ไปอีกนะ เสี่ยวหยวนไม่ใช่คนไร้ค่าเขาเป็นแฟนของหนู
นี่ แกโตจนป่านนี้แล้วยังไม่รู้ความอีกนะฮะบ้านจนสักขนาดนี้แกเองก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรออกไปหาคนใหม่ก็ยังดีกว่าจะคนไร้ค่านี่
ใช่เลยเลี้ยงลูกสาวมาตั้ง20 กว่าปีต่อให้ขายให้พวกพ่อม่ายในหมู่บ้านก็ยังได้ค่าสินสอดสักล้าน2 ล้านอยู่ดีนั่นแหละนะยอมทิ้งเงินก้อนโตแบบนั้นได้ยังไงแต่กลับเลือกคนไร้ค่าอุ้ยสมองทั้งครอบครัวนี่เสียกันหมดแล้วหรือไงก็ไม่รู้
พี่สะใภ้ คุณเองก็เป็นแม่คนทำไมถึงพูดเรื่องขายลูกสาวออกมา
นี่ฉันพูดผิดอะไรเหรอทั้งบ้านเธอก็มันทั้งจนทั้งโง่นี่นาถึงกับขายบ้านเพื่อคนไร้ค่าคนนี้ทำไปเพื่ออะไร
เรื่องของบ้านเรา พวกคุณไม่ต้องยุ่ง
ที่จริงฉันก็ไม่ได้อยากยุ่งนักหรอกนะ แต่ใครให้เราเป็นญาติกันเลยยะ วันนี้ที่ฉันมาที่นี่ก็เพื่อจะนำความมั่งคั่งมาให้พวกเธอต่างหากล่ะ คุณชายหลิวเชิญเลยค่ะ นี่ก็คือคุณชายหลิวห้าวหยางซึ่งพ่อของคุณชายหลิวเป็นรองประธานเทียนกงกรุ๊ปสาขาเจียงไห่ชื่อหลิวว่านเซิงคุณชายหลิวเองก็เป็นผู้จัดการแผนกของเทียนกงกรุ๊ปคงได้ยินมาบ้างเนอะ ผู้นำบริษัทเอกชน
คนนี้น่ะเหรอหลี่มู่ชิง หน้าตาก็สวยดี
พวกคุณหมายความว่ายังไงกัน
หมายความว่าไงเหรอ ฉันก็เอาลูกเขยทองคำมาเสิร์ฟให้ยังไงล่ะ ฉันขอบอกนะ การที่คุณชายหลิวสนใจแกถือว่าเป็นโชคดีสุดๆของพวกแกแล้วล่ะ
หลี่มู่ชิง แฟนแกน่ะแต่ก่อนก็แค่คนจน แถมตอนนี้เป็นคนพิการก็ยังเป็นภาระ คุณชายอุตส่าห์ถูกใจ แกอย่าเล่นตัวไปหน่อยเลย
เซียวหยวนเป็นแฟนของหนู หนูเลือกเขาแล้ว สำหรับคนอื่นๆ หนูไม่รู้จัก ไม่อยากรู้จักด้วย
แกเนี่ยมันโง่จริงๆ เฝ้าเห็นไอ้ขยะนี่เป็นทอง เกินเยียวยาแล้วจริงๆนะ
คนจนนี่ปัญหาเยอะจริง แค่ฉันสนใจเธอก็ถือว่าโชคดีแล้ว มาอยู่กับฉันจะได้กินของดี ไม่ดีกว่าต้องอยู่กับคนพิการ และวันๆต้องกินแต่อาหารหมูแบบนี้หรือไง
ใช่เลย ด้วยฐานะของคุณชายหลิวแล้วน่ะ อยากได้ผู้หญิงแบบไหนก็ย่อมได้ แกยังจะมัวรีรออะไรอีก ไม่ได้มาอยู่ข้างๆคุณชายหลิวล่ะ
บ้านเราจนก็จริง แต่ก็มีศักดิ์ศรี ฉันจะไม่มีวันทิ้งเสี่ยวหยวน
จะเสแสร้งไปทำไม ฉันให้เธอ2.5 ล้านพอใจหรือยัง
<gasps> คุณชายหลิวช่างใจกว้างเหลือเกิน หลี่โม่ชิง ถึงแกจะหน้าตาสาสวยก็เถอะ แต่ว่าขายได้ราคาเท่านี้ก็ถือว่าดีมากแล้วนะ แกควรจะพอใจได้แล้ว
นี่
งั้นหนูจะบอกอีกครั้ง ว่าหนูมีแฟนแล้ว ไม่ว่าเขาจะรวยแค่ไหน หนูก็ไม่มองเขาสักนิดเดียว
ไม่ตายแกนี่มันโง่จริงๆ จะปฏิเสธคุณชายเพื่อไอ้นี่น่ะเหรอ แกบ้าไปแล้วหรือไง แกดูสิวันเกิดก็ยังได้กินแค่ของพวกนี้แถมยังต้องมานั่งเลี้ยงไอ้นี่อีกเหรอ
อย่าแตะต้องเขานะ เขาเป็นคนป่วย
แกกล้าผลักฉันเหรอ แกไม่รู้บุญคุณจริงๆ แกโดนดีแน่
ถ้าคุณแตะเธออีกครั้ง คุณจะต้องเสียใจตลอดชีวิต